านทุกงานเนี่ยมันจะมีสำเร็จกับไม่มีสำเร็จนะครับ เพราะนั้นเนี่ยเราทำงานนะครับทำตามเงื่อนไขคนสำเร็จเขาทำกัน คนสำเร็จทำกันแบบนี้ ปกติที่เราไปชวนคนที่เขาไม่เคยมาเพราะอะไรรู้ไหมเพราะเขากลัวต้องตื้อต้องง้อต้องขอต้องขาย คนก็กลัวดิอย่างพวกเราอะชอบตื้อใครไหม
ไม่
ชอบตื้อไหม ชอบง้อใครไหม
ไม่ชอบ
มันเป็นธรรมชาติของพวกเราทุกคน แต่ในธุรกิจของยูมีเนี่ยนะครับเราเรียนรู้นะครับวิธีการที่เขาเรียกว่า ทำให้เขาอยากอ่ะ คุณเรียนรู้วิธีการทำให้เขาอยากแต่ไม่ต้องอยากให้เขาทำ ฟังยากไหม ถ้าเราอยากให้เขาทำเนี่ยเราก็จะ please เราก็จะตื้อเราก็จะเอาหน้าเอาหน้าซึ่งตัวเขาเองอ่ะ โดนเราตื้อมากๆเขาบอกโอ้โหถ้าเขาไปทำธุรกิจต้องไปตื้อแบบที่เราตื้อเขาเนี่ยเขาไม่เอาดีกว่าเพราะนั้นคุณจะเจอคนปฏิเสธ แต่ถ้าวันนี้นะครับคุณใช้สินค้าเนี่ยนะครับ ใช้สินค้าจากที่เราเคยเหี่ยวๆอ่ะ กินเข้าไปปุ๊บโอ้โหหน้าเด้ง ผิวสีชมพูแบบเนี้ยชมพูไอ้นี่แดงเลยนะ แต่แดงเพราะเพิ่งกินยูมิโกเมื่อกี้นี้ คุณรู้ไหมทำไมมันแดงอ่ะเพราะเส้นเลือดมันขยายตัวมันไปเพิ่มออกซิเจนในเลือดอ่ะ
เหลือเวลาอีกสามนาทีนะครับ
แล้วเนี่ยพอเลือดเราอ่ะมันถูกล้างสะอาดผิวพรรณเปล่งปลั่ง
เหลือเวลาอีกสามนาที
หน้าตาแบบหน้าเด้งอ่ะ ชอบไหมหน้าเด้งอ่ะ
ชอบ
เออเนี่ยผมอายุหกสิบแล้วนะ
อืม
ไม่ใช่ว่าอายุสี่สิบห้าสิบนะนี่หกสิบอัพแล้ว
โอ้
ยังแข็งแรงยังกระฉับกระเฉงยังปึงปังอยู่เลยอ่ะ เพราะสินค้าเรามีหลากหลายนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยเราใช้สินค้าเรา แค่เพื่อนเห็นเอ้า ไปทำอะไรมาอุ้ยทำไมดูสาวขึ้นแน่นอนโอกาสเปิดเลยก็เล่าเรื่องของยูมีพัฒน์ให้ฟัง แต่คนจะทำธุรกิจยูมีพัฒน์ที่ประสบความสำเร็จร่ำรวยไม่ใช่ ขายของนะนี่พูดเบาๆเดี๋ยวคนนั้นบอกขาย ไม่ผมไม่เคยขายยาสีฟันสักหลอดนะครับ ไอ้สต็อกที่มียาสีฟันเนี่ยไม่ขายนะครับคุยไปคุยมา วันนี้ถูกใจพี่มากเลย พี่เอายาสีฟันไปลองถ้าดีแล้วเดี๋ยวคุยกันต่อ บางครั้งเราแบบเนี้ยคือสินค้าของเรามันมีหลากหลาย เราจะเน้นตัวไหนแล้วแต่เราบางทีอะเราไปถึงพกยูมิโกให้ชิมโอ้ชิมปุ๊บโอ้ยร้อนโอ้ยแดงนี่แหละสุดยอดแสดงว่าไงแสดงว่าเลือดพี่กำลังพุ่งพล่านเพราะมันเลยเพิ่มออกซิเจนในเลือดแล้วเดี๋ยวพี่พอพอมันซาปุ๊บ โอ้โหมันจะเบาตัวอะไรเงี้ยมันก็สามารถต่อธุรกิจได้หรือชงกาแฟกาแฟเราก็มีนะครับเพราะฉะนั้นตรงเนี้ย โดยส่วนใหญ่ผมใช้คำว่าโดยส่วนใหญ่นะเราจะเจอคำปฏิเสธมากกว่าตอบรับ อย่าตกใจ เพราะทุกธุรกิจเราก็เป็นแบบนี้เปิดร้านขายเสื้อผ้าผมมีร้านขายเสื้อผ้าเมื่อก่อนนี้ คนเดินผ่านหน้าร้านเป็นหมื่น เข้านะเข้าร้านเราทุกคนไหม ไม่ผมต้องเรียกอ้าวเข้ามาดูก่อนครับคนเป็นหมื่นเข้าร้านเราร้อยคนในหนึ่งวันไอ้ร้อยคนในหนึ่งวันเข้ามาปุ๊บซื้อทุกคนไหม ไม่บางคนจับจับดูดูต่อแล้วยังไม่ซื้อก็มี ธุรกิจยูมีพลัสเป็นอย่างนี้แหละครับถ้าเขายังไม่เปิดใจ มันต้องเริ่มต้นด้วยการเปิดใจเขาก่อนจะด้วยวิธีไหนก็แล้วแต่เดี๋ยวไปปรึกษาปลายถ้าเขาเปิดใจเขาถึงรับฟัง
ครับ หมดเวลาครับหมดเวลาฐานนี้ครับ
เมื่อเขารับฟังเราได้เราได้ทดลองเขาก็จะตามเรานะโอเค
เปลี่ยนฐานทันทีครับ